ไปนอนสารคามบ้านยาได้ยุงมาอีกแล้ว นอนสาม ได้ยุงสามตุ่มเลย ยุงสามตุ่มเลย หน้าผากเลย น้องเพชร คิ้ว หน้าผากคิ้ว พี่พลอยไม่ได้ได้แต่น้องเพชร เอบีไม่เห็นยุงเอบีตาไม่ดีนะคะ เอบีตียุงไม่ได้นะคะ มาก็แน่ มาทางนี้เลย ไหนพี่พลอยเย็นแล้วนี่ พี่พลอยเย็นแล้วนี่ ไหน มาเอาเพชรมา เพชรมา เพชรมาหน่อย เพชรมาหน่อยเอาใครกัดเนี่ย ใครกัดอันนี้นี่ ออกหมดเลยเนี่ย ใครกัด โอ้ยด่าผู้ใดนี่ ว้ายด่าผู้ใดนี่โอ้ยด่าผู้ใดนี่ ผู้ใดนี่แม่ ด่าของเพชรตั้งเอง แต่เพชรขาดก่อน ขาดก่อน ก่อน โอ้ขาข่อยจะใส่กล่องเจ้าละ อยู่ตากลับซัมสูง ตาเล่กลับบอกว่าฝนไม่ตก ตาไปเอาปุ๋ยใส่อ้อย ตาไปไถเห็น ตาไปไถเห็น ให้ คือเอาอ้อยใส่หัวตะปูมันเมื่อวานนี่ ปูมันออกแล้ว เคลียร์เงินให้คนงาน ที่หลากะสิ แรงตามาจังสิให้ตาพาไปหาหมอ จักแรกอะ จักแรกเปียก จักแรกก็ได้ เอาไปไหนไปไหน ไปไหน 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 เบิ่งถือให้ นั่งเทียงทีวีอยู่ ว้าวขนม โดนัท โดนัท ขอ โอ้เสียงไหม เสียงขอโดนัท ขอที่